กลายเป็นผู้ชายเต็มตัวแล้วเหรอเนี่ย
ทำยังไงได้ล่ะ เพราะมีเจ้าบ้าคนหนึ่งแอบย่องเข้ามาในห้องข้าเลยว่าแต่งตัวเป็นชายไว้ดีกว่า
เจ้าคนต่ำช้านั่นเป็นใคร
ข้าว่า หมอนั่นน่ะ ท่าทางจะหลงรักข้าเหรอมั้ง
นี่เจ้าพูดอะไรให้มันรู้เรื่องหน่อยได้ไหม
ล้อเล่นน่ะ <laughs> แล้วอาจารย์ล่ะ
เชิญมาแล้ว เข้าไปเถอะ
ข้าอยากจะคุยตามลำพัง ท่านอาจารย์
นั่งลงสิ ได้ยินใต้เท้าอยู่ลุงบอกว่า เจ้าขอร้องให้ท่านไม่เอาผิดข้าที่เจ้าพลาด เขาเป็นหนี้เจ้าบุกกู
ข้ามีเรื่อง อยากจะถามอาจารย์หน่อย
เจ้าก็น่าจะรู้ว่า ข้าไม่ตอบเจ้าแน่
ข้าไม่ได้จะถามเรื่องพ่อแม่หรอกนะ หลังจากฆ่าองค์หญิงนางๆแล้ว สักวันหนึ่งท่านจะฆ่าข้าใช่ไหม
ใช่แล้ว ข้าคิดไว้ ถึงจะไม่ใช่ทันที แต่ข้าก็คิดอย่างนั้นไว้
ข้ามาวันนี้ เพื่อจะมา กล่าวลาอาจารย์เป็นครั้งสุดท้าย ไม่ว่าท่านทำเพื่ออะไร แค่พระคุณของอาจารย์ ข้าจะขอมาตอบแทนในชาติหน้า ตอนนี้ศิษย์คงจะ รับใช้อาจารย์ไม่ได้อีกแล้ว ตั้งแต่นี้เราตัดขาดกัน ข้าว่าท่านคงจะหิวไม่น้อยนะ ไปกินข้าวด้วยกันดีไหม
ข้า ไม่ได้หิวสักหน่อย
จะไม่หิวได้ยังไงล่ะ เดินตามข้ามาตั้งนานแล้ว คงจะเหนื่อยไม่น้อยมั้ง
โอ้โห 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 เจ้านี่กินเก่งมากเลยนะเนี่ย
คนถูกสะกดรอยก็หิวจนท้องกิ่วเหมือนกันแล้วเหรอนะ ข้าน่ะคิดแล้วคิดอีก ท่านน่ะเป็นแม่ทัพใหญ่ คงไม่มีเวลาว่างมากสักเท่าไหร่ ทำไมถึงทำกับข้าอย่างนี้ล่ะ
เพราะว่าข้าไม่ใช่คนต่ำช้า แต่หลงรักแม่นางคิวซางเข้าแล้วต่างหากแล้ว <laughs>
ท่านเคยมี ความรู้สึกเหมือนถูกก้อนหิน กดทับที่หน้าอกบ้างไหม ต้องคอยนอนหวาดผวาและสงสัยอยู่ทุกคืน โดยหาคำตอบไม่ได้นะ
ไม่เคย
ข้ามีชีวิตอย่างนั้น คิดไปคิดมา คิดแล้วคิดอีก คิดจนหายใจไม่ออก โปรดบอกข้าทีว่าข้าเป็นใคร โปรดบอกข้าทีว่า พ่อแม่ข้าคือใคร
ข้าไม่รู้ ข้าบอกแล้วว่าข้าไม่รู้
ข้ารู้ว่าท่านแม่ทัพรู้ ขอร้องละ ข้าขอร้องท่านเลยนะ ข้าขอร้อง
ในโลกใบนี้เนี่ย มีบางเรื่องที่รู้แต่ต้องแกล้งไม่รู้ เรื่องบางเรื่องที่อยากรู้ ก็ต้องอดทนเอาไว้ ไม่ว่าแม่นางคิวซางจะขอร้องยังไง ข้า ก็ไม่มีอะไรจะบอกเจ้า เจ้าจะไปโกครุยองงั้นเหรอ
ถึงวันหน้าข้าต้องไปนังๆ แต่ตอนนี้ข้าเป็นองครักษ์ขององค์ชาย
โกคุรุยอน่ะ บางที วันหน้าอาจจะต้องทำสงครามกับนางๆก็เป็นไปได้ อย่าไปโกคุรุยอเลย
ข้าคิดอยู่ว่า ถ้าโกคุรยอกับนางนางทำสงครามกัน ข้าจะร่วมออกรบกับองค์ชาย แล้วก็ฆ่าพวกนางนาง ไม่ให้เหลือเลยแม้สักคนเดียว ข้ายังไม่ได้เงินเบี้ยเลี้ยงเลย มื้อนี้ท่านแม่ทัพออกไปก่อนนะ
แม่นางบุกู ในนั้นมีทองอยู่นิดหน่อย
ไม่จำเป็นหรอก ถึงข้าจะโตมากับน้าที่รักเงินทองมาก แต่เงินบางอย่างก็รับไม่ได้ ถ้ากินโดยไม่เลือก มันจะทำให้อึไม่ออก
<laughs> ปากเจ้าเนี่ยหยาบจริงๆ
ข้าไปละ
<laughs> นี่